สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันอีกครั้งนะคะ กับสรุปข่าวการเงินและเศรษฐกิจประจำเดือนพฤษภาคม สองพันสิบสอง กับข้อมูลความเคลื่อนไหวของ Currency Market และตลาดการเงินในสหราชอาณาจักร รวมถึงสาระน่ารู้ทางการเงินที่เรานำมาฝากเป็นประจำนะคะ อัตราการแลกเปลี่ยนของเดือนนี้นะคะ ปิดอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดห้าห้า บาทต่อปอนด์ค่ะ ใกล้เคียงกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว แต่ลดลงมาจากปลายเดือนเมษาเกือบ สามสิบ สตางค์ นับเป็นการปิดฉากขาขึ้นของเงินปอนด์ที่ทะยานขึ้นมาตั้งแต่เดือนมีนาคม มาถึงจุดสูงสุดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ซึ่งนับเป็นโอกาสส่งเงินกลับบ้านที่ดีที่สุดในรอบ สอง ปีที่ผ่านมา ก่อนที่จะทรุดตัวลงไปถึง หนึ่ง บาทเต็มๆ ในเวลาไม่กี่วันค่ะ จากความสั่นคลอนของทางการเมืองและเศรษฐกิจภายในกลุ่มยูโรโซนนั่นเอง ภาพรวมทางเศรษฐกิจนะคะ เมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ตลาดหุ้นทั่วยุโรปต้องปั่นป่วนมาจากสถานการณ์เลือกตั้งของฝรั่งเศสและกรีซ ซึ่งเป็นผลที่ออกมาสะท้อนว่าประชาชนทั้งสองประเทศต่างเบื่อหน่ายรัฐบาลชุดเก่าเต็มที และไม่อยากอดทนกับนโยบายรัดเข็มขัดอีกต่อไปค่ะ ทันทีที่นายฟรองซัว ออลอง ผู้ท้าชิงพรรคสังคมนิยม ประกาศชัยชนะเหนือนิโคลัส ซาโกซี ผู้นำฝรั่งเศสคนก่อนหน้า ดัชนีหุ้นกว่าครึ่งโลกก็ต่างพร้อมใจทิ้งตัวลง โดยไม่ได้นัดหมายนะคะ เพราะต่างรู้ดีว่านายฟรองซัวว่าที่ประธานาธิบดีฝรั่งเศสนั้น จะไม่ยอมเดินตามก้นธนาคารกลางยุโรปและ ไอ เอ็ม เอฟ ในการรัดเข็มขัด และนโยบายการคลังเข้มงวด ซึ่งนักลงทุนทั่วโลกต่างเชื่อว่าเป็นทางเดียวที่นำสหภาพยุโรปให้รอดพ้นจากวิกฤตหนี้ครั้งนี้ไปได้ พร้อมยังให้สัญญากับชาวฝรั่งเศสว่าจะเบนเข็มนโยบายเศรษฐกิจไปอีกทาง โดยใช้โดยใช้การอัดฉีดเม็ดเงินก้อนใหญ่นะคะ กระตุ้นการเจริญเติบโตของฝรั่งเศสอีกด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้อังเกลาแมร์เคิลนะคะ นายกรัฐมนตรีเยอรมนี ก็มีแต่นายนิโคลัส ซาโกซี อดีตประธานาธิบดีฝรั่งเศสคนเดียวเท่านั้น ที่ยังร่วมเป็นหัวเรือใหญ่ในการกอบกู้ยุโรปจากวิกฤตหนี้ด้วยมาตรการรัดเข็มขัดตัดรายจ่าย แม้เธอจะเสียเพื่อนก๊วนคนนี้ไปแล้ว อีกทั้งผู้นำฝรั่งเศสที่เพิ่งชนะการเลือกตั้งมาหมาดๆ ก็ยังมีความคิดทางเศรษฐกิจที่ต่างกับเธอแบบสุดขั้วอีกด้วยนะคะ แต่เธอก็ยังฝืนยิ้มแสดงความยินดีกับชัยชนะของนายออลอง และยังย้ำอีกว่าทั้งสองประเทศจะร่วมมือกันในการแก้ปัญหาวิกฤตหนี้ยูโรโซนต่อไป เมื่อนักลงทุนทั้งหลายนะคะได้ฟังจุดยืนใหม่ของเธอจึงพอได้ใจชื้นขึ้นมาบ้างนะคะ และกลับมาดันแรงซื้อในตลาดหุ้นยุโรปให้ได้โผล่ขึ้นมาหายใจหายคอขึ้นอีกครั้งค่ะ ส่วนสถานการณ์ในกรีซนั้นนะคะ ยิ่งสาหัสขึ้นเรื่อยๆค่ะ และยิ่งเข้าใกล้กรียุคเข้าไปทุกขณะ เริ่มต้นด้วยผลการเลือกตั้งเมื่อเดือนเมษายน ซึ่งยังไม่สามารถหาพรรคการเมืองใดได้คะแนนมากพอที่จะจัดตั้งรัฐบาล ถึงขนาดที่จะต้องรอการจัดเลือกตั้งใหม่ปลายเดือนหน้านะคะภาวะไร้ผู้นำแบบนี้นะคะ ทำให้กรีซทั้งประเทศเสมือนเป็นอัมพาตค่ะ และไม่สามารถขยับตัวแก้ปัญหาอะไรได้เลย ซ้ำร้ายนะคะ ชาวกรีกจำนวนมากต่างแห่กันถอนเงินสดจากธนาคาร รวมกันเกือบ สามหมื่น ล้านยูโรเลยทีเดียวค่ะ เนื่องด้วยความไม่มั่นใจและความกลัวนะคะว่าธนาคารทั้งหลายในกรีซอาจจะเจ๊งได้ในเวลาอีกไม่นาน ธนาคารชาติกรีซนะคะก็มิอาจนิ่งดูดายได้ค่ะ ต้องอัดฉีดเม็ดเงินเกือบ สองหมื่น ล้านยูโร ไปอุดโหว่ในธนาคารใหญ่ทั้งสี่ของประเทศ ก่อนที่ความกลัวจากประชาชนจะทำให้ธนาคารต้องขาดเลือดจนตัวซีดค่ะ เรียกว่าเงินช่วยเหลือ สองหมื่นห้าพัน ล้านยูโรนะคะ ที่เพิ่งได้มาจากเพื่อนร่วมทวีปนั้นสูญสิ้นไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง และไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยค่ะ ในขณะที่เพื่อนๆในยุโรปนะคะ ต่างกัดฟันระดมความช่วยเหลือ โดยหวังให้เด็กเกเรอย่างกรีซยังอยู่รอดได้ในยูโรโซนค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะ ด้านนายลูคัส ปาปาเตมอสนะคะ อดีตนายกรัฐมนตรีกรีซ ซึ่งเพิ่งแพ้การเลือกตั้งไปหมาดๆกลับออกมากร่างและแนะนำให้กรีซถอนตัวออกจากสหภาพยุโรปค่ะ และแก้ปัญหา ทุกอย่างด้วยตัวเอง แท้จริงแล้วนะคะ ก็ไม่ต่างอะไรกับการตัดเพื่อนตัดฝูง ปิดประตูบ้าน และตั้งใจเบี้ยวการชำระหนี้ไปเลยค่ะ สอดคล้องกับข่าวลือล่าสุดนะคะ ที่ว่าตอนนี้ธนาคารกลางกรีซนะคะ ได้ซุ่มปั๊มเงินธนบัตรดรามาสกุลเงินเดิมของกรีซออกมาใช้ใหม่อีกครั้งค่ะ เรื่องราวของกรีกและฝรั่งเศสที่กล่าวถึงไปนั้นนะคะ สะท้อนความต้องการที่ต่างกันสุดขั้วระหว่างคนสองกลุ่ม คือผู้บริโภคซึ่งเป็นผู้ถือเสียงส่วนใหญ่นะคะ ในการเลือกตั้งที่อดจนหิวโซมานาน และไม่ต้องการรัดเข็มขัดอีกต่อไปค่ะ แม้จะต้องแลกกับการเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจอย่างไม่รู้จบก็ตาม อีกพวกหนึ่งนะคะก็คือบรรดานักลงทุนกลุ่มคนหยิบมือหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าของเม็ดเงินลงทุนมหาศาล คนกลุ่มนี้นะคะไม่มีปัญหาเรื่องอดเรื่องหิวอะไร เพียงต้องการให้เศรษฐกิจมีเสถียรภาพเพียงเพื่อให้เงินลงทุนของตัวเองเติบโตเท่านั้นเองค่ะ อาจดูเหมือนสองฝ่ายนะคะจะมองเห็นแต่ประโยชน์ของตน แต่เราต้องยอมรับนะคะว่าความเห็นแก่ตัวของมนุษย์นี่แหละค่ะ เป็นสิ่งขับเคลื่อนสังคมและเศรษฐกิจโลกให้เติบโตก้าวหน้ามาหลายพันปีแล้ว อย่างไรก็ตามนะคะ นักวิเคราะห์กลุ่มหนึ่งได้ออกมาเตือนว่าจีนต่างหากที่เป็นตัวแปรหลักของวิกฤตเศรษฐกิจโลก ซึ่งเมื่อเทียบกับวิกฤตในกรีซนะคะ ที่แม้จะสร้างความเสียหายอย่างมหาศาล แต่อย่างน้อยนะคะ นักลงทุนก็ยังสามารถมั่นใจและเตรียมทำใจ ว่าหุ้นกู้ที่ออกโดยกรีซนั้นวันหนึ่งไร้ค่าและกลายเป็นเศษกระดาษไปแล้วค่ะ ต่างกับเศรษฐกิจจีนที่กำลังขยายตัวอย่างหยุดไม่อยู่ แต่หากเกิดปัญหาไม่ถึงขั้นต้องเป็นวิกฤตใหญ่ก็ได้ค่ะ เพียงแค่เศรษฐกิจจีนชะลอตัวลงเท่านั้น ทั้งโลกก็ต้องสั่นคลอนสถานเพราะนอกจากจะเป็นผู้ส่งออกยักษ์ใหญ่แล้ว จีนก็ยังเป็นผู้นำเข้าสินค้า โดยเฉพาะวัตถุดิบต่างๆนะคะ เช่น แร่เหล็ก และทองแดงที่สำคัญของโลกอีกด้วยค่ะ ซึ่งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะคะก็คือไม่มีใครมั่นใจได้เลยว่ายักษ์ใหญ่จากเอเชียรายนี้จะเติบโตได้มากขนาดไหน หรือจะล้มลงวันไหนค่ะ ฝรั่งเศสและกรีซเองนะคะที่กำลังขยายเข็มขัดออกมาสัก สองสาม รู ให้ประชาชนพอหายใจหายคอได้บ้าง ทางฝั่งสหราชอาณาจักร โดยนายกคาเมรอนและออสบอนเจ้าเก่า ที่เพิ่งจะนำ ยู เค เข้าสู่สภาวะ Double Dip Recession ไปหมาดๆนั้น ก็ยังรักษาความเข้มงวดกับมาตรการตัดรายจ่ายต่างๆ ถึงขนาดที่ ไอ เอ็ม เอฟ เองต้องออกโรงเตือนให้รัฐบาลสหราชอาณาจักรหันมาให้ความสำคัญกับการกระตุ้นเศรษฐกิจและการจ้างงาน พร้อมแนะนำให้แบงก์ชาติลดดอกเบี้ยอย่างถึงอกถึงใจให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลย โดยหวังกระตุ้นการลงทุนและให้คนกู้ยืมซื้อบ้านได้มากขึ้นเหมือนเคยเป็นมาในอดีตค่ะ การเงินกับชีวิตประจำวันนะคะ อีกครั้งสำหรับ Credit Score ที่เป็นเครื่องบ่งชี้ฐานะความมั่นคงทางการเงินของคุณ กับประโยชน์เมื่อคุณจำเป็นต้องซื้อของใหญ่ที่สุดในชีวิต เช่น บ้าน หรือที่พักอาศัยถาวรสำหรับใครหลายคนที่ตัดสินใจตั้งรกรากถาวรในอังกฤษ แม้ว่าวิกฤต Hamburger Crisis ในอเมริกานะคะ Debt Crisis ในยูโรโซน และ Double Dip Recession ในสหราชอาณาจักรนั้น ส่งผลให้ราคาบ้านใน ยู เค ลดลง หากเทียบกับราคาเดิมในปี สองพันเจ็ด นะคะ แต่ทว่า ยู เค นะคะก็พลาดท่าเองอย่างน่าเสียดาย หลังจากให้อิสรภาพ Immigration กับยูโรโซนอย่างเสรี และด้วยพันธมิตรที่แน่นแฟ้นด้านการส่งออกนั้น ก็มีแต่ผลร้ายนะคะกับรายได้คนใน ยู เค ที่ลดลงไปถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในขณะที่จำนวนหนี้สินและจำนวนคนตกงานกลับสูงขึ้นกว่าเดิมถึง ยี่สิบสามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันสิบ ค่ะ ราคาบ้านที่ลดลงอย่างน่าใจหายในหลายพื้นที่นะคะ จากโพยพี่เบิ้มในวงการเช่น Folkestone Ringwood นะคะ กระตุ้นให้ใครหลายคนที่ใฝ่ฝันจะมีบ้านสักหลังเป็นของตัวเอง รีบศึกษาราคาบ้านอย่างจริงจัง แต่กลับต้องรู้สึกหนักใจนะคะ จากมูลค่าของเงินที่หายไปในอากาศจากพิษเงินเฟ้อที่บานปลายจนควบคุมไม่ได้ค่ะ และก็ถูกปัดความรับผิดชอบแบบหน้าด้านๆจากทีมรัฐบาลไปดื้อๆอีกแล้ว เมื่อเกาะเล็กๆที่เรียกว่า ยู เค ที่นับวันจะดูเหมือนเล็กลงเรื่อยๆ หากเทียบกับประมาณคนอาศัยที่มากขึ้นทุกปี บีบให้การซื้อบ้านสักหลังเป็นของตนเองยากเต็มทีค่ะ จนแม้แต่นักเศรษฐศาสตร์หลายท่านนะคะ คาดการไว้ว่าจะต้องใช้รายได้เฉลี่ยของคนทำงาน สามสิบ ปีจำนวน สี่ คน จึงจะสามารถซื้ออพาร์ตเมนต์ขนาด สอง ห้องนอนได้ในลอนดอนค่ะ Credit Score นะคะ กลายเป็นความหวังเดียว เสมือนพระเอกขี่ม้าขาว ที่ทำให้ฝันของคนที่คิดจะมีบ้านเป็นของตนเองใน ยู เค เป็นจริงได้ และจะปรับดอกเบี้ยเพิ่มตามแต่นโยบายของแต่ละธนาคารค่ะ วงเงินที่คุณสามารถกู้ยืมธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์เพื่อซื้อบ้านได้ หากมี Credit Score มากกว่า เก้าจุดศูนย์ นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้ารายได้สามี สองพัน ปอนด์นะคะ ต่อเดือน คูณ สิบสอง เดือนก็จะได้เท่ากับ สองหมื่นสี่พัน ปอนด์ ส่วนรายได้ภรรยา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ปอนด์ต่อเดือน คูณ สิบสอง เดือนก็เท่ากับ สองหมื่นสองพันสองร้อย ปอนด์ รวมรายได้ของ สอง คนนะคะ ต่อปีก็จะเท่ากับ สี่ หมื่นหกพันสองร้อย ปอนด์ วงเงินที่กู้ยืมได้นะคะ ห้า เท่าจาก credit score ก็คือ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ปอนด์ค่ะ จากตัวเลขสมมุตินะคะ จะแสดงให้เห็นถึงวงเงินที่คุณสามารถกู้แบงค์ได้มากถึง สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ปอนด์เลยทีเดียว หากคุณมีรายได้ประมาณ สี่ร้อยสามสิบ ปอนด์ต่อสัปดาห์ ของคู่สามีภรรยา ซึ่งดิฉันแน่ใจว่าด้วยรายได้ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ก็สามารถซื้อบ้านในราคา สามแสน ปอนด์ได้ไม่ไกลเกินฝันแล้วค่ะ หากคุณได้มีเงินเก็บสำหรับการซื้อบ้านอยู่แล้วอีกประมาณ หกหมื่นเก้าพัน ปอนด์ แต่ด้วยเศรษฐกิจที่ยังไม่สู้ดีนักนะคะ คุณเองก็อาจพบเด็กงองแงที่ขอลดวงเงินกู้นั้นให้ต่ำลงได้ เมื่อต้องเข้าไปคุยกับแบงค์ด้วยตนเอง ดังนั้นนะคะ คุณสามารถเลือกติดต่อญาติสนิทของแบงค์ได้ทางอ้อม คือ Mortgage Broker ค่ะ หรือจากบริษัท Properties Agent นะคะ ที่คุณติดต่ออยู่ได้เช่นกัน เพราะด้วยความสนิทชิดเชื้อกับแบงค์เป็นอย่างดี เขาสามารถเนรมิตวงเงินกู้ที่คุณต้องการได้ตามฝันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าของชิ้นใหญ่ยักษ์อย่างคำว่าบ้าน จะตามมาด้วยค่าใช้จ่ายการเดินเอกสารต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง House Price ราคาบ้านที่วิ่งขึ้นลงตามตลาดนะคะ ในแต่ละพื้นที่ แล้วแต่ความต้องการของผู้ขาย และเจ้าของที่ดินเดิม ที่ต้องการปล่อยขายเพื่อเอากำไร โดยราคาที่เปิดขายนี้นะคะ คุณสามารถขอต่อรองกับเจ้าของบ้านได้ ผ่านทาง Property Agent ได้โดยตรง สอง นะคะ Mortgage Stamp ค่ะ เป็นกฎหมายใหม่นะคะ ที่มีผลบังคับใช้ในปี สองพันเก้า สำหรับผู้ซื้อใหม่ แต่จะต้องชำระค่าสแตมป์ สี่เปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้านให้กับทางรัฐบาล หากราคาบ้านนั้นมีราคาตั้งแต่ สี่แสน ปอนด์ขึ้นไปค่ะ และสำหรับผู้ซื้อเก่านะคะ จะต้องเสียค่าสแตมป์นี้ในทุกกรณี ข้อ สาม นะคะ Property Agent ค่าดำเนินการและค่าประสานงานทั้งหมดจะคิดที่ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้านค่ะ โดยค่าใช้จ่ายนี้นะคะ จะตกแก่ผู้รับผลประโยชน์คือผู้ขาย หากแต่ผู้ซื้อจะต้องเสียค่าธรรมเนียมในเรื่องเอกสารเพียงเล็กน้อย แล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละบริษัทค่ะ สี่ นะคะ Mortgage Broker ค่ะ ญาติสนิทของแบงค์นะคะ ที่จะเป็นตัวแทนในการเจรจา เพื่อดันวงเงินกู้ของคุณให้สูงที่สุดภายใต้ credit score ที่คุณมีอยู่ค่ะ เพื่อให้ความฝันในการมีบ้านของคุณเป็นจริงได้ และจะเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน ปอนด์ ตามแต่นโยบายของแต่ละบริษัทค่ะ ห้า นะคะ Solicitor ค่ะ ตัวแทนทางกฎหมาย ที่จะเป็นผู้ตรวจสอบมาตรฐานของตัวตัวบ้านนะคะ ตัวเอกสารการเซ็นส่งมอบบ้านให้เป็นไปตามกฎหมายนะคะ เพื่อป้องกันการคดโกงจากการเล่นแง่ของผู้ขายหรือบริษัท Property Agent ซึ่งจะเริ่มต้นที่ สองพัน ปอนด์ค่ะ มาถึงสรุปกันนะคะ สินทรัพย์ชิ้นใหญ่นะคะ เช่น บ้านหรือรถยนต์ จะเป็นรางวัลมอบแก่ผู้ที่เหนื่อยยาก ภายใต้ความซื่อสัตย์แก่ตนเอง และผู้อื่นจนกลายเป็น credit score ค่ะ และเป็นที่ต้อนรับของทุกๆคนที่เข้ามาติดต่อซื้อขายด้วยความสบายใจ เพราะเขารู้ดีว่าเขากำลังติดต่อซื้อขายกับคนที่ไม่คดโกง และเต็มเปี่ยมไปด้วยความซื่อสัตย์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ